สวัสดีครับผม พบพ้อ กับคนอีสานอีกแล้วครับผมมื้อนี้ นะครับบรรยากาศยามแลง อยู่กระท่อมปลายนาของคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านครับ ลงมาเล่น ช่วงเวลาค่ำๆแหละครับ มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ นะครับตะเว็นตกดินแล้ว คุณพ่อเพิ่นอยู่บ่เนาะรถมอไซค์ นะครับบรรยากาศ แล้วบรรยากาศดีครับผม กระท่อมปลายนา ทีมงานไป บ่าวหอยไปหายิงหนูครับจะไปทางไหน ครับ แต่แค่ไม้ไผ่เห็นหมอนจะเป็นเบาะรถบัสแหละครับ มีเบาะ วี ไอ พี พร้อม คุณพ่อประธานไปทางไหนบุบัดที่นี่ คุณพ่อประธานจะไปทางไหนครับโอ้ย นึกว่าคุณพ่อประธานเพิ่นอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับบรรยากาศยามแลงครับ บ่มีหยังหลายแล้วครับคลิปนี้ โอ้ คุณพ่อไปทางไหนน้อยเนาะหาอยู่ในกินแล้วครับหาเฮ็ด เมนูอาหาร ข้าวแลงครับบรรยากาศท่งไฮท่งนาครับกระท่อมปลายนา เออ เนี่ยผู้ใดผู้บอกขึ้นไปขึ้นมา นี่วิธีการต้อยต้อนต้อนงัวเข้าคอกครับผมต้องขี่รถ ไล่เข้าคอกเด้ โอ้หวัดดีชาวโลก นะครับ นะครับบรรยากาศท่งไฮท่งนาลูกทุ่งแบบนี้แหละครับวิถีชีวิตคนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแหละครับ โอ้ไฮเทคเก่าๆนะครับเนาะซุมื้อนี่
ไฮเทคกว่าเก่าครับบ่ได้ย่างบ่ได้ย่าง
<laughs> เออ บ่ได้ย่าง <laughs> เพิ่นมาต้อนต้อนควายซอยคุณแม่เพิ่นครับเพิ่นล่ะ โอ้
สบายมาก
ไปเลี้ยงไซมือเนี่ย
ไม่รอดมาเลย
โอ้
หญ้าไม่อึดไม่อยาก
โอ้ยไปเลี้ยงคราวเดียวก็อิ่มแล้วบ่
เอ้ยอิ่มเลยแหละ
อืม
สบายสบายเย็นสบายวันนี้เย็นสบาย
ควนยังขึ้นแล้วคือควนใหญ่เถอะล่ะ
ได้ก่อน
พูดควนบ่
โอ้ยจุดอ้อย
บ่ โอ้ห่ออะไรไปกินกับข้าวเหรอ
ปิ้งปลาบองแก้วโอ้ยอร่อยต้มหน่อไม้
อืม
อาหารไทยๆนั่นแหละ
อืมของแซ่บเลย
เอ้ยแซ่บเลย
ไปเดี๋ยวผม
เออ
ไปดูวิธีการผูก
นะ
ไปไปไปเบิ่งอยู่คอกเลยครับ
เออ
อืม มาลงไปเล่นน้ำประทัดมาบ้านมาอยู่
ว่า
นะครับบรรยากาศเนี่ยมืดแล้วครับ
มืดแล้ว
นี่แหละครับเวลาเขา
เวลาเข้า
เข้าบ้านแล้วเข้าคอกแล้ว
กินน้ำแล้ว
อืม นะครับ
ไม่ไป
นี่นะครับคอกกันเลย
ไม่ไปไปแล้วก็ไม่ทำอะไร
ยามแลงเพิ่นก็มานอนอยู่นะครับนอนเฝ้าควายอยู่พี่ล่ะ คุณแม่ โอ้มากินน้ำอยู่ที่บ้าน นะครับ นี่เป็นกินน้ำโอ้เป็นแต่หิวน้ำครับ ตัวนี้บ่ต่ำกว่าสองหมื่นห้าครับสามหมื่นพุ่นละ นี่ตัวหันหน้ามาเนี่ย แง่ใส่เลยแหละ โอ้กินหญ้าเฟี้ยงต่อครับ นะครับเพิ่นผูกไว้นี่แหละ โอ้เป็นไงครับส้นอ่อนบ่ มะม่วงก็เต็มต้นเลยครับใบว่าค่อยมีแต่ว่าหมากนี่เต็มต้นเลย อาจจะพอเห็นหุ่งมาได้ครับ อืม ครับบรรยากาศลูกทุ่งทุ่งไฮทุ่งนาชมบรรยากาศยามแลงเอางัวเข้าคอกเอาควายเข้าคอกสิล่ะครับ จ้ะ
รู้ไม่ได้ผูกวะ
อืม
ตามควายเข้าคอกวะ
โอ้ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นอัพเลยบ่เนี่ยเออเทิกเทิกหน่อยนี่
ตกน้อยนี่สามสิบมั้ง
โอ้นี่ครับ
ประมาณสามสิบ
แซ่บส่วนหนังแซ่บสามารถครับส่วนหนังเลย
ประมาณสามสิบนี่แหละ
อืม โอ้อยู่ใน สองแม่นี่ กำลังตั้งท้องบ่แม่นี่ใกล้แล้วนี่
เออแม่นี่แม่นี่ตั้งท้องโดนแล้วนี่
อืมใกล้แล้วครับ
ใกล้จะได้ก่อนหมูเลยนี่
ได้กินหลายกว่าหมูความเด้น่องควายมันออกหลายก็น่องงัวครับ
เยอะความเนี่ย
อืม
เฮ้ยไปไป พอแล้วลูกครับอ่ะไป
อืม ของไอ้อันยังก็ อันซื้อเฉลิมพลไหมว่าว่าคุ้ยเถิกใหญ่เพิ่นไหมของพ่อใหญ่แอ้งไหม
อืม
<laughs> หยุดหยุดลูกหยุดหยุด
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
หยุดหยุดหยุด
วาดคนเนาะเลยครับ
ขึ้นรถถอยดาขึ้น
ครับบรรยากาศ
ถอยดาใส่สีละนนนางขึ้นรถแล้ว ว่าคนบ่ปล่อยมันออก
ขอบคุณหลายครับติดตามนี่แหละครับบรรยากาศภาพถ่ายวิถีชีวิตนี่แหละครับ คนไทยบ้านอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับมีความสุขกันหลายๆ ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม